ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ กับสถานีประชาธิปไตย ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ขอเสนอ คลิปพิเศษประจำวันที่ 9 กันยายน เมื่อกรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎร ขอให้สองพส.ลดความฮา คนละครึ่งจึ้งมากฮ่าฮ่าฮ่าโอ้แบบนี้ก็มีนะ จากกรณีที่สองพส.พระภิกษุ ออกไลฟ์สดธรรมะ มีคนดูมากมายหลายแสนคน ทำให้หลายฝ่ายออกมาทักท้วงวงเล็บด้วยเหตุอะไรไม่แน่ใจนะ ไม่ว่าจะเป็น ศรีนักร้องแห่งชาติ ศรีสุวรรณจรรยา หรืออดีตสส ที่กลัว อายเรื่อง พระสอนธรรมะขำเกิน จึงเป็นประเด็นทำให้กรรมาธิการ ของสภาผู้แทนราษฎร เชิญสองพส.ไปชี้แจง ก่อนเข้าทำการชี้แจงสองพส.ฝากธรรมะว่า จงลืมเสียเถิดความหลังแล้วสร้างปัจจุบันเพื่ออนาคต การไลฟ์สดสรุปคำแนะนำของกรรมาธิการ การไลฟ์สดของพระทั้งสองท่านสามารถทำได้แต่ขอให้สอดแทรกเนื้อหา 50% และความสนุกสนาน 50% รวมถึงได้ขอร้องขอความร่วมมือให้พระมหาไพวัน ให้หัวเราะน้อยลงกว่านี้ ฮ่าฮ่าแบบนี้ก็มี ทางด้านพระมหาไพวันได้ตอบกับสื่อมวลชนว่า อย่าหัวเราะมากเท่ากับหัวเราะเหมือนเดิม วันนี้หลังจากกลับจากกรรมาธิการแล้ว สองพส.โพสต์อะไรเราจะไปดูกันในคลิปนี้ ก่อนจะไปเข้าเรื่องราวแอดมินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ เนื่องจากช่องข่าวแห่งนี้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย ดังนั้นสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในประเทศไทยไม่ได้กดติดตามและกดกระดิ่ง เมื่อเข้าไปในช่องข่าวนี้จะพบกับหน้าที่ว่างเปล่าหรือ ไม่พบข้อมูลให้บริการใดๆในที่นี่ ดังนั้นเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมข้อมูลข่าวสารต้องกดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะเมื่อท่านกดติดตามและกดกระดิ่งทาง YouTube จะส่งแจ้งเตือนทันทีที่ช่องนี้มีการอัปเดตคลิปวิดีโอหรือข้อมูลข่าวสาร ท่านจะไม่พลาดการรับชมรับฟัง และสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศ ขอชักชวนให้มาร่วมกันต่อสู้ในสงครามข้อมูลข่าวสาร ครั้งนี้ทำไม่ง่ายเพียงสละเวลา 5 นาที เลือกคลิปจากช่องข่าวช่องนี้ที่มีมากกว่า 2,300 คลิป ทำวันละ 1 ครั้ง แชร์ลงใน Facebook ของท่าน แล้วติดแท็กไปให้เพื่อนที่หมู่บ้านในเมืองไทย ครั้งละ 5 คน ทำแบบนี้ทุกวัน ท่านได้ร่วมกันต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย หลายคนบอกว่าแล้วจะเดือดร้อนไหมกับเมืองไทย คำตอบคือไม่ต้องห่วงเพราะ ท่านสามารถลบแอปพลิเคชันต่างๆ เปรียบเสมือนเป็นเครื่องเปล่าเมื่อเข้าสู่ประเทศไทย เมื่อไม่มีหลักฐานการกระทำความผิด ถึงจะแคปหน้าจอไว้ ถึงจะถ่ายรูปไว้ ท่านก็สามารถปฏิเสธได้ว่าใครก็สามารถใช้ชื่อนี้ในแอปพลิเคชันนี้ได้ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับท่าน นี่เป็นวิธีการที่ทุกคนจะปลอดภัยและสามารถร่วมสู้ได้ เอามาเข้าเรื่องราวกัน เรื่องราวของสองพศ จาก The Battle วัดสร้อยทอง หลังจากที่เป็นที่ฮือฮา เพราะมีคนเข้ามาดูถึง 200,000 ในไลฟ์สดครั้งแรก และ 300,000 ในไลฟ์สดครั้งที่สอง จนเป็นข่าวฮือฮาในโลกออนไลน์ ด้วยวิธีการสไตล์การเทศนาที่ไม่เหมือนกับ พระแบบดั้งเดิม จนเป็นที่มาเมื่อ เจ้าคุณพิพิธวัดสุทัศน์ออกมาแย้มว่าพระผู้ใหญ่ไม่ปลื้ม หวั่นไร้อนาคตในวงการสงฆ์ ชี้ทั้งคู่มีความรู้ที่ดี ด้วยความเป็นห่วง ออกมาชี้แจงแบบนี้ ในขณะที่พระพยอมวัดสวนแก้ว ในฐานะพระรุ่นพี่ที่เคยมีประสบการณ์ในลักษณะนี้ ออกมาชมเอ่ยปากว่ามีที่ไหนคนฟังธรรมะถึง 200,000 คน จึงกลายเป็นดราม่าใหญ่ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วยิ่งเมื่อศรีนักร้องศรีสุวรรณจรรยานักร้องแห่งชาติออกมาสำทับ ร้องเรียนไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนา และมหาเถรสมาคม และ อดีตสสพัทลุง นิพิฏฐ์อินทรสมบัติ เจ้าของรางวัลเสาเสมาธรรมจักร บอกว่าอายคนในศาสนาอื่น เพราะพระสงฆ์เราไม่สำรวม วงเล็บเทศสอนขำเกิน จึงกลายเป็นที่มาของกรรมาธิการ เชิญสองพส. สองพส.เข้าประชุมเพื่อชี้แจงเรื่องราวดังกล่าว สองพส.เข้าสภาชี้แจงกรรมาธิการศาสนา ปมไร้สดสองธรรมะ ปรับแนวทางไร้รั่นเสียงหัวเราะไม่น่าเป็นปัญหาระดับนี้ เรื่องราวดังกล่าวข่าวสดออนไลน์ได้นำเสนอพร้อมกับสื่อหลายสำนัก ขอไปดูที่ข่าวสดออนไลน์ สองพส.แจงสภาปรับแนวทางไร้ รั่นเสียงหัวเราะไม่น่าเป็นปัญหาระดับชาติ พระมหาสมปองพระมหาไพวันแจงกรรมาธิการหลังถูกผู้ใหญ่ติง ประพฤติไม่เหมาะสมหลังชาวเน็ตแห่ดูไลฟ์สดยอดหลักแสนยอมรับปรับไร้ให้เรียบร้อยกว่าเดิม ที่รัฐสภาพระมหาไพวันวรวันโนพระมหาสมปองตารปุตโตแห่งวัดสร้อยทองเดินทางมาพบคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎร หลังเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักถึงประเด็นการไลฟ์สดซึ่งถูกมองว่าไม่สำรวมนั้น พระมหาสมปองเปิดเผยก่อนขึ้นไปชี้แจงกับกรรมาธิการศาสนาว่า ไม่ได้เตรียมอะไรมาท่านถามอะไรมาว่าตรงไหนบ้างที่ขาดหรือเกินก็ตอบไป ภาพแรกอาจจะเป็นการที่เราทั้งสองพบกันครั้งแรก วันนี้ก็จะเริ่มเข้าเนื้อหาเด็กๆอาจจะหลับได้ เมื่อถามว่ามองอย่างไรถึงประเด็นที่ถูกตำหนิว่าไม่สำรวม พระมหาสมปองกล่าวว่ากังวลเพราะผู้ใหญ่ก็คงเป็นห่วงมาก กรรมาธิการมีหน้าที่ดูแล คุ้มครองศาสนาอยู่แล้วก็คงจะคุ้มครองเรา ต่อจากนี้ ก็จะเป็นรอรอรอไหลเรียบร้อยขึ้น ไม่ถึงกับเหมือนเดิม แต่ขอให้เชื่อเราบรรยายธรรมมาเป็น20 ปีจะบรรยายธรรมอย่างไร จะจัดการกับผู้ฟังแบบไหน พระมหาไพวันกล่าวว่า คุยกับหลายท่านออกทีวีมาก็เยอะ จริงๆนี้ไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายอะไร เสียงหัวเราะไม่น่าเป็นปัญหาระดับชาติ การไลฟ์อาจจะไม่ถึงกับเหมือนเดิม แต่จะปรับให้ดีขึ้น อย่างเมื่อวานมีโยมส่งภาพมาให้ดู ลูกสามารถนั่งสมาธิได้หลังจากไม่เคยนั่งสมาธิ เมื่อถามว่านอกจากกรรมาธิการศาสนา มีหน่วยงานอื่นเรียกไปชี้แจงด้วยหรือไม่นั้น พระมหาสมปองตอบว่าจริงๆวันนี้มาเกือบทุกหน่วยงาน ซึ่งตนก็พร้อมจะชี้แจงทุกประเด็น โดยหลังจากนี้หากมีหน่วยงานอื่นเชิญเข้าไปชี้แจงเพิ่มเติม อาจจะมาก็พร้อมที่จะชี้แจงทุกกรณี แต่ก็มีสิ่งที่อยากจะถามกลับไปยังกรรมาธิการศาสนาเช่นเดียวกัน ในกรณีที่บอกว่ากรรมาธิการมีหน้าที่อุปถัมภ์และคุ้มครองศาสนา จากประสบการณ์ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีใครมาอุปถัมภ์เลย ต่อไปพระรุ่นใหม่ที่ฝึกฝนตนเอง กรรมาธิการจะสนับสนุนพระรุ่นใหม่อย่างไร ทั้งนี้พระมหาสมปองได้ฝากธรรมะก่อนขึ้นไปพบกรรมาธิการว่า จงลืมเสียเถิดความหลัง จงสร้างปัจจุบันและอนาคตที่ดี ยังยืนยันว่าจะเน้นเผยแพร่ศาสนาต่อแน่นอน คิดว่าการไลฟ์สดแต่ละครั้ง เหมือนการพรีเซนต์งานหน้าห้องเรียน เมื่ออาจารย์คอมเมนต์ว่าต้องแก้ไขเพิ่มหรือเพิ่มเติมข้อมูลบางอย่าง อาตมาก็พร้อมจะทำและจะทำให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อยากฝากถึงท่านสสสว ในเมื่ออยากเป็นหรืออยากอยู่ในตำแหน่งนี้ ก็ต้องทำงานด้วย ทำให้สมกับที่อยากเป็นเหมือนกับที่อาตมาต้องการเผยแพร่ศาสนาเรื่อยๆ แต่จงจำไว้ว่าธรรมชาติของตาอยู่ต่ำกว่าสมอง จงอย่าตัดสินแค่การมอง โดยลืมไต่ตองด้วยสมองที่สูงส่ง ไม่ว่าเห็นอะไร อยากให้ตัดสินใจให้ดีก่อน หรือดูหนังให้จบม้วนแล้วค่อยตัดสิน เพราะสมัยนี้โลกโซเชียลเร็วและเรียวมากๆ พระมหาสมปองกล่าว หรือจะเอาคำพูดของพ่อพระพยอม พ่อพระยอมเทศคึกขนองจังเลย มาอยู่ที่สวนโมกตั้ง7 ปี พ่อพยอมบอกสั้นๆว่าที่เทศคึกขนองลองชั่งน้ำหนักดูว่า โทษกับประโยชน์อันไหนมากกว่ากัน อาตมาเชื่อว่าทุกคนเพิ่มประโยชน์ได้ ด้านพระมหาไพวันกล่าวเสริม ถูกต้องทั้งหมดอาจจะไม่มีไม่ถูกต้องทั้งหมด ก็ไม่มีอยู่จริง อยากให้ชั่งใจเอาไว้ อาตมามองว่าการทำอะไรให้ถูกใจทุกคนคงยาก ตอนนี้คงต้องเอาอาตมาและพระมหาสมปอง ขึ้นชั่งด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าแบบนั้นเลยนะ ในเรื่องประเด็นการชี้แจงต่อกรรมาธิการ เพจอีจันได้นำมาเรื่องราวนี้มาชี้แจงแจ้งแถลงไขว่า สองพส.บุกรัฐสภาเข้าแจงกรรมาธิการปมไร้สดไม่เหมาะสม สรุปขอสองพส.ลดความขำขัน ในไลฟ์สด กรรมาธิการขอสองพส.ลดความฮาคนละครึ่งจึ้งมากหาย หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นกระแสโด่งดังในโลกโซเชียล พระมหาสมปองพระมหาไพรวัลย์ไลฟ์สดในเฟซบุ๊กแสดงธรรมมีศัพท์แสงยุคใหม่แทรกมุกตลกจึงกลายเป็นประเด็นดราม่าโดยเฉพาะกระแสวิพากษ์วิจารณ์มีพระผู้ใหญ่ออกมาเตือนรวมถึงนายสุชาติอุตสาหะพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรได้นิมนต์ ให้มาชี้แจงที่กรรมาธิการ ล่าสุดวันนี้ 9 กันยายนพระมหาสมปอง ตารปุตโตพระมหาไพวันวรวันโนเดินทางมาที่อาคารรัฐสภาเพื่อชี้แจง ทั้งคู่กล่าวว่า ไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นนอนหลับปกติไม่ได้เตรียมตัวมาชี้แจงอะไรเป็นพิเศษแล้วแต่กรรมาธิการจะตั้งคำถามพร้อมรับฟังว่าส่วนไหนขาดเกินเลยก็พร้อมที่จะปรับปรุง ส่วนที่เกินก็อาจจะเป็นเสียงหัวเราะของพระมหาไพวัน พระมหาสมปองกล่าว การไลฟ์สดครั้งแรกเหมือนเป็นการเรียนที่ต้องทักทายนักเรียนเพื่อให้เด็กสนใจ และถ้าต่อไปเข้าสู่เนื้อหาและสอดแทรกธรรมะเด็กอาจจะหลับในคาบต่อไป พร้อมกับเปรียบเทียบเรื่องการเรียน เหมือนคาบแรกที่สอนแล้วถูกผอ.ตำหนิ ซึ่งเมื่อผู้ใหญ่มาตักเตือนก็จะมีการปรับปรุง กรรมาธิการได้ขอว่า หลังจากนี้การไลฟ์สดของพระทั้งสองท่านสามารถทำได้แต่ขอให้สอดแทรกเนื้อหา 50% ขอความสนุกสนาน 50% และขอความร่วมมือไปยังพระมหาไพรวัลย์ว่า ให้หัวเราะน้อยลงกว่าเดิม ทางด้านพระมหาไพรวัลย์ได้ตอบสื่อมวลชนว่าอย่าหัวเราะมากเท่ากับยังหัวเราะอยู่เหมือนเดิม ทั้งนี้ระหว่างการชี้แจง พระมหาสมปองได้ขอฝากคติธรรมทั้งหมด2ข้อ ข้อที่ 1 จงลืมเสียเถิดความหลัง สร้างปัจจุบันเพื่ออนาคต บางท่านยึดติดกับความหลังไปรื้อฟื้นต่างๆขึ้นมา เหมือนไปรื้อฟื้นคลิปเก่าๆของพระมหาไพวัน ที่มีคนฟังหลักสิบหลักร้อย แต่ถ้ารื้อมาแล้วเป็นบทเรียนก็จะเป็นประโยชน์ที่ดี แต่อย่างไรเราก็สร้างปัจจุบันเน้นการเผยแพร่ศาสนา เหมือนเรามา present หน้าห้องแล้วอาจารย์บอกว่าอันนี้ไม่ดี ต้องกลับไปแก้ไขเราก็พร้อมทำ เราเป็นพระเด็กๆก็พร้อมที่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ข้อที่ 2 เมื่อเราอยากเป็นก็ต้องทำงานด้วย เหมือนกับการที่เราอยากไลค์ก็ต้องอยากให้ธรรมะสอนคนด้วย ฉะนั้นถ้าท่านมาดูแลประชาชนแล้วก็สมที่ท่านอยากจะเป็นอย่างที่เขาบอกว่า ธรรมชาติของตาอยู่ต่ำกว่าสมอง จงอย่าตัดสินแค่การมองโดยลืมไตร่ตรองด้วยการใช้สมองที่สูงส่ง ทุกครั้งที่เราดูอะไรเห็นอะไรต่างๆก็ตัดสินใจเลย เหมือนกับมีคนมาเตือนแต่แรก แต่ใจก็บอกว่าให้ดูจบก่อน พอจบแล้วก็กลายเป็นให้กำลังใจและชม ถ้าเป็นภาษาดั้งเดิมตอนเด็กคือ ดูหนังให้จบม้วนก่อนแล้วค่อยตัดสินเรา ค่อยตัดสินว่าคิดอย่างไร จะให้เราคิดแก้ไขอย่างไรก็บอกกันได้ ในเพจพระมหาสมปองได้โพสต์เกี่ยวกับประเด็นว่า คนละครึ่งก็มาจึ้งมาก โอ้ พระมหาสมปองหลังเข้าหารือกรรมาธิการศาสนา สองพ.ศ.ท่านให้เราดูเนื้อหาให้เหมาะสม ขอเป็นเนื้อหา 70% ความสนุกสนาน 30% ได้ไหม อาตมาก็คิดว่าทำได้เลย แต่คิดไปคิดมาพระมหาสมปองเลยขอเป็นเนื้อหา 50 สนุกสนาน 50 ได้หรือไม่ เป็นเรื่องที่จัดสรรกันได้ นั่นคือข้อสรุปหลังจากไปพบกรรมาธิการ หลังจากเสร็จสิ้นการชี้แจง สองพ.ศ.กลับไปที่วัด ที่เดิมวัดสร้อยทอง แล้วได้โพสต์แรกว่าไว้อย่างไร Channel 7สี New Channel 7 com ได้โพสต์เรื่องนี้ว่า พระมหาสมปองพระมหาไพวัน โพสต์เพจหลังชี้แจงที่สภา 9 กันยายนหลังจากที่พระมหาสมปองตารปุตโต พระมหาไพวันวรวันโน พระภิกษุสองรูป เดินทางมาที่อาคารรัฐสภาเพื่อชี้แจงกรรมาธิการ ศาสนาศิลปวัฒนธรรม ตามที่นายสุชาติอุตสาหะประธานกรรมาธิการนิมนต์มา ล่าสุดที่เพจ Facebook พระมหาไพวันวรวันโนได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับวันที่ 9 เดือน 9 ว่ามีคนถามเรื่องวันที่ 9 เดือน 9 มานะ อาตมาตอบสั้นๆว่าถ้าวันนี้ไม่ได้มี 25 ชั่วโมง มันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก หลังจากที่พระมหาไพวันโพสต์ข้อความดังกล่าวทำให้ชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายเช่น ตา อย่างละหนึ่งจบค่ะ โอเคงวดนี้25โอ้ หลวงพี่ให้ธรรมะแล้วทุกคน925งวดนี้25ขณะเดียวกันเพจพระมหาสมปองตารปุตโตได้มีการโพสต์ข้อความ ความรู้พอเพียงเสียงดังกังวาน ปฏิญาณไหว ว่องไวน้ำใจดีมีมารยาทเรียบร้อย50-50 พออยู่ได้สภาพ แน่นอนว่ามีชาวเน็ตมาคอมเมนต์อย่างมากเช่นสู้ขิดสภาพฮ่าฮ่าฮ่า10 เต็ม 10ไปเลย พอต่อคนละครึ่ง โอ้คนละครึ่งก็มาจึ้งจังเลย นี่จึงเป็นที่มาของเรื่องราวที่เกิดขึ้นวันนี้ และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้าย เรื่องนี้บอกอะไรให้เรารู้บ้าง เนื่องจากพระสองรูปนี้เป็นที่รู้กันว่ามีจุดยืนอยู่ฝ่ายประชาธิปไตย และเมื่อกลายเป็นกระแส ที่ร้อนแรงยิ่งกว่าดารา มีคนดูไลฟ์สดเป็นแสนๆแบบนี้ ทำให้ฝ่ายไดโนเสาร์ ที่ปกครองการานิเซียย่อมไม่พอใจด่าหน้ากันออกมาเป็นทิวแถว เรื่องนี้ขอให้สองหลวงพี่สองมหาสองพศ พึงสังวรไว้ด้วยว่า ทำดีก็ได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัย และเรื่องราวของสองพศ เชื่อว่ายังไม่จบง่ายๆเพราะสุดท้ายกรรมาธิการเพียงขอให้สองพศ ลดความฮาคนละครึ่งจึ้งมากแบบนี้เท่านั้นเอง และคิดว่าเรื่องราวนี้ต้องดูกันต่อไปว่า ในยกที่หนึ่งในเมื่อกรรมการ ยังมองว่านักมวยยังมีเรี่ยวแรงดีอยู่ ไม่กล้านับ10แบบนี้ อะไรจะเกิดขึ้นต่อไป ต้องจากกระพริบตา และสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับเป็นการรายงานข่าวความคืบหน้า คงไม่มีอะไรสรุปไปมากกว่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง รวมถึงการกระจายข้อมูลข่าวสารฝ่ายประชาธิปไตยไปยังรากหญ้าชุมชนตามต่างจังหวัด เพราะนี่คือทางต่อสู้ด้านข้อมูลข่าวสารของประชาชนชาวไทย และเนื่องจากคลิปนี้ของช่องข่าวแห่งนี้ช่องข่าวนี้ได้ถูกบล็อกการเข้าถึงในประเทศไทย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามไม่ได้กดกระดิ่งกรุณากดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ และกรุณาเปลี่ยน location ในช่อง YouTube ให้เป็นประเทศอื่นๆทำได้โดยกดปุ่มสีส้มเปิดหน้า YouTube กดที่วงกลมสีส้ม เลื่อนค่าไปที่ตั้งค่าตามลูกศรกดคำว่า General หลังจากนั้นเข้าไปหาคำว่าที่ตั้งประเทศแล้วกดตามลูกศรเลือกประเทศที่ท่านพอใจออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกาอังกฤษหรือฝรั่งเศส ถ้าท่านชอบเล่นกิโยตินตัดคอใครทิ้งก็เลือกฝรั่งเศสนะครับ และอันหนึ่งสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ได้เปลี่ยน location ประเทศหากพบว่าช่องข่าวนี้เข้าไปแล้วเป็นหน้าว่างเปล่า ไม่พบมากกว่า 2,300 คลิป วิธีการง่ายที่สุดคือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ล่าสุด หรือแฮชแท็กเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์เพียงเท่านี้คลิปล่าสุดมากกว่า 20-30 คลิปจะขึ้นมาให้ท่านเลือกรับชมรับฟังกัน และท่านที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆสามารถสนับสนุนได้ด้วยการ 1. กดสติ๊กเกอร์ที่มุมด้านล่างขวาเวลามี live premiere ทุกๆค่ำคืนนะครับวิธีการที่ 2 สมัครเป็นสมาชิกรายเดือนด้วยการกดปุ่มสมัครหรือปุ่มจอยเริ่มต้นที่เดือนละ35 บาทขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลกันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้ แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้นในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้ เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเราสิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
เพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอ
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมาย
ง
112 เป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ